เอาไปแม่นี่น้ำไปบอก
วัน นี่นะครับคือสวนทุเรียนอันแห้งแล้งของเรา เดี๋ยวเราจะไปพารับชมครับ กับต้นทุเรียนร้อยล้าน นี่ครับท่านป๊อปท่านป๊อป ไม่รู้น้ำน้ำจะพอไหมครับข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับผม นี่ครับคือความลาดชันของดอยที่ปลูกทุเรียนครับผม ในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นี่อย่างต้นเล็กๆยังเป็นรุ่นอนุบาลอยู่ครับ มีการแตกยอดดี แต่แห้งแล้งมากครับ วันนี้เราก็จะมา ให้ปุ๋ย แล้วก็ รดน้ำครับ ทุเรียนเล็กอายุสองปี ก่อนอื่นเราต้องไปดู น้ำในแท้งก่อนครับว่า พอใช้ไหมครับ เพราะว่าที่ที่แล้วให้น้องเข้ามา ดำเนินการ ผมติดภารกิจครับ โอ้ยแห้งแล้งจังเลย เสี่ยงตายมากครับทุกคน ไม่ง่ายนะครับทำสวนทุเรียน โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มหว่านปุ๋ยที่ต้นนี้ อันนี้ก็เดี๋ยว ปีนี้ว่าจะลงอีกครับแถวๆตรงนี้ บริเวณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำในแท้งกันดีกว่า โอ้ยเหนื่อย ลองหันมาทำคลิปแบบใหม่แบบอื่นบ้างครับ ขี่รถอย่างเดียวมัน จำเจเกินไปครับ ลองมาถ่ายคลิปทำสวนงานอดิเรก วันว่างก็มีอยู่สามแบบนะครับ แข่งบอลขี่รถแล้วก็ทำสวน อันนี้สวนของน้องติ๊ก คนที่ทำด้วยกันครับ ผลัดเปลี่ยนกันดูแล อันนี้คือระบบแทงน้ำของเรา โอ้น้ำขึ้นมาแค่นี้เองครับทุกคน พอใช้ได้ครับพอดังไปก่อน ประทังชีวิตไปก่อนครับทุกคน แล้ว เริ่มมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศไปรอบๆนะครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้นลังสาดกับลองกองนะครับ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์เรา โอเค เดี๋ยวเอาจุดบนก่อนดีกว่า โอเค เอาลงจุดบนก่อนนะครับ เริ่มไหลมาแล้วครับน้ำ เฉลี่ยก็ประมาณหน้าอกครับความสูงของต้น อายุประมาณสองปีครับผม ปลูกเมื่อหกสี่กรกฎายังไม่เต็มสองปีดีครับเท่าไหร่ ต้นก็สวย เชิงเขาครับ น้ำคือชีวิตครับ เฮ้ย ต้นนี้จะพุ่งสูงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ท่วมหัวนะครับทุกคน